Hearts. Good luck.
คือ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียอย่างนี้คูณสิบครับ
บางบางทีคนเราเขา คิดว่านี่เฮ้ย
Betting card for
เฮ้ยมามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Betting card
อุ้ยเหี้ยสอง
two for the player,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสบอส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอดไปเฮ้ยเติมมา
three for the bank, and extra card for the player and extra card for the
หน่อยเติมมาหน่อย เฮ้ ยเฮ้ย
bank.
ไอ้เหี้ย
ไอ้
Congratulations to all the
แม่ง
โอ้โหเหี้ยคูณโอ้โห้
โอ ย
แปดร้อย
เมื่อกี้คูณร้อย
มันคูณแปดร้อยพี่
เย้ย เออ
ไอ้เหี้ยโอ้ยเบรกไม่แตก
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อนเฮียหัว เดี๋ยวไม้ต่อไปนะเปิดมาปั๊บปั๊บเก้า
Five for the player and four for the bank. And extra card for the player this time.
ปึ๊บ
Player wins five over four.
น้ำเงินอ่ะแดงครับไม้ต่อไปไปแดงเลยครับผมบอกล่วงหน้าเลยไม้ต่อไปไปแดงครับ
Yeah, betting time.
สักห้าสิบเออ ไปไปไม้ต่อไปไปแดงเอาร้อยหนึ่งเลยร้อยหนึ่งเลยลงทีละร้อยเลย เฮ้ยลงทีละร้อยยี่สิบห้าดีกว่าต่อไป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  เตรียมไว้
Last now.
<coughs> มาไหลปิงปองนะฮะดูนี่จะไหลหรือเปล่า
Bets closed. Five betting cards this time. Highest multiplier is going to be
ไหนดูเซ
ten X on the ten of diamonds. And
เฮ้ยคูณสิบมายังไงยังไง
three for player, three for bank, extra for the player, extra for the bank.
ผี อุ้ยเสมอ
Five five, congratulations, winners.
ย้ำที่แดงย้ำที่แดงครับต่อไปย้ำที่แดง นะฮะแดงครับผมไปแดงเลยครับไปเลยครับผม
Bets are open for you.
อ่าย้ำที่แดงฮะผมจะบอกเร็วๆนะ เดี๋ยวตามไม่ทันนะฮะ ย้ำที่แดงนะ ครับ
Betting time is over. We have six betting cards and highest multiplier is going to be five X on King of Hearts. Good luck.
แดงไม่วะแดงไม่วะ แปดมาสวย
Three for the player and one for the bank.
ครับโอ้ยมาหนึ่งว่ะไอ้บ้า
Double check.
โอ้โห
Player wins two one. Congratulations to all the winners.
ชนะอย่างนี้อ่าไป น้ำเงินเลยน้ำเงินเลยน้ำเงิน
Betting time.
เออ ไปน้ำเงินเลยครับผม
Newcomers welcome to Extreme Lightning Baccarat table.
เราจะไปเล่นค่ายสายฟ้าครับผมโอ้โหเนี่ย เมื่อกี้เล่น
Final second for betting time.
เซ็กซี่ก็ไม่มาเนี่ย โอ้ย น่าเบื่อ
And betting time is over.
โอ้ โห
We have
เมื่อกี้ก็อยู่เซ็กซี่อยู่คนนี้จะบอกอยู่จะไป ค่ายสายฟ้ากัน
on four diamonds. Good luck.
X Extreme ครับห้อง Extreme ครับลัคกี้ห้อง Extreme ครับ Extreme
Betting card for the player.
เปิดมาสิบเอ้ย
เฮ้ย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 
สวยดิหกหก
Six for the
เฮ้ยเฮ้ย
หกหก
player and eight for the bank and bank.
อุ้ยแม่งแปด เย้ย
เชี่ยเอ้ ย
อุ้ยไหลนี้ดี กว่า
That's open for you.
ไปน้ำเงินไปน้ำเงินน้ำเงิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ครับไม่เป็นไรครับโหมาก็มาจะจนเขาจะจบแล้วเนี่ย เขามาเล่นค่ายสายฟ้ากันเนี่ย
วันนี้คือไปตะลุยหลายค่ายครับผม เพราะว่าวันนี้เซ็กซี่ดุเกิน
เออ เรามาลุ้น คูณกันดีกว่า
Let's close seven cards, highest multiplier ten x on Jack of Spades. Enjoy.
เอ้ยคูณสิบมาไว้
เดี๋ยวตา เดี๋ยวตามไปครับดุจริงอ่า
เจ็ด
Nine for the player and seven for the bank.
แปด เก้าสวยแล้วไงล่ะน้อง
Betting is optional one.
แม่ งไม่มีคูณเลย
Congratulations, winners. Special compliments of the
จบ เลย
เห็นไหมบวกแล้วแม่งได้
winners.
ไม่หนุกเลย
ได้
ไปไปน้ำเงินน้ำเงิน
Betting is open once again.
น้ำเงิน
ได้บวกในห้องนี้คือไม่ทำไมไม่ดีใจอะ
เออ
ทำไมไม่ดีใจก็บวกไม่ใช่อะ
เออได้ได้บวกแต่ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ
Player one for the bank and one card has left.
นี่นี่อยาก เห็นอยากขึ้นไปบนชื่อนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
Five seconds now.
เออ ไหนดูเซไหนดูเซ
And that's a close six lightning cards. Highest multiplier eight x on seven of spades. Good luck.
เอ้ย
เฮ้ยบวกแปดมาไอ้คูณแปดมาเว้ย ต้องสิบ เก้าหลังไว้เจ็ดเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
Player one for the bank also and bank also extra card for the bank of the winners.
โอเค ผีไป เอ อแม่งแต่ไม่คูณ
เอาอีกแล้วชนะอีกแล้วแต่ไม่
Congratulations, winners.
แต่ไม่คูณ
คูณ
Betting time is yours.
ไปแดงต่อเลยครับไหลแดงต่อเลยแดงต่อเลยเออแดงต่อเลย จะบอกเร็วๆนะบอกเร็วๆเผื่อบ้านแดงจะได้ลงพร้อมกันด้วย
บ้านแดงหมดได้ลงสามวิสุดท้าย
เออ
Let's close six lightning cards. This time highest multiplier five x on six of clubs.
ยัง ไง
Good luck.
แปดมาอย่าเพิ่งไปกลัวครับผีไป เอ
Three for the player and four the bank and bank
อ แปดหลังครับผมมาน้ำเงินต่อเลยครับผมมานี้น้ำเงินต่อเลยครับแม่งไม่ได้คูณสักที
congratulations, winners. That's open.
เออบอกเร็วอยู่นะบอกเร็วอยู่นะ ยังไงไหนสิ ไหลสองต่อหนึ่งยาวๆจ้า
Let's close six lightning cards. This time highest multiplier will be five x on four of diamonds. Good luck.
ไม่มีเวลาให้กูคิดเลยเว้ย ห้ามาสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หก หก
Lightning card and six for the player, one for the bank, extra card for the bank.
โอ้
โอ้โห
ยแม่งเอ้
มาเจ็ด
ย
Congratulations to all the winners.
ทำทำไม
ไปแดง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  ไปนี้ไปแดง
Betting time.
เออ เบิ้ลเลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เออเบิ้ลหน่อย หนึ่งสองสามนะฮะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
หนึ่งสองสามต้องมาแล้ว
ตอน ตอนมีคูณก็โดนกิน ตอนได้กินก็
So betting
เออ
ไม่มี คูณ
on here is lightning cards. Highest multiplier is going to be five x on five cards and five of diamonds.
เอ้ ยคูณห้า คูณห้าสวย
Good luck.
หนึ่งแล้วไงกูสามเว้ย
Five for the player and four for the bank, extra card for the player, please.
แล้วไงสี่ต่อห้าเติมหน่อยไหม
Have over four.
เอ้า
Congratulations, winners.
ไม่เติม อะไรครับเนี่ยเอาไปน้ำเงินต่อน้ำเงินต่อ
New betting time.
น้ำเงินต่อ
ดูขุดมาทีไรรอกินทุกทีออดกินทุกที
หรอ ต้องลุ้นมันลุ้นตัวคูณมันสนุกตรงนี้แหละครับผม
And final seconds. Bets close six lightning cards, highest multiplier eight X on Ace of Hearts.
มา สิ
Good luck.
เฮ้ย
เฮ้ยคูณแปดว่ะ เอหัวใจมาโอ้โหไม่ว่ะ
เอา เอาเจ็ดกับแปดมา
Three for the player one, four the bank double draw.
หนึ่งเว้ยมันหนึ่งเว้ยโอ้โห backboard
And the current banker side banker is zero, bucket of two,
อุ้ย เราได้คูณ ด้วย
multiplier. Congratulations to all winners.
คูณสอง
Enjoy your payouts. New betting time.
โอ้ไปไปแดงไปแดงไปแดง
According to statistics in previous five rounds, two wins for the banker, two wins for the player. Final seconds day. And bets are closed. Six lightning cards. Highest multiplier is going to be five X on eight of hearts and ace of diamonds. Good luck. Lightning card for the banker,
เฮ้ย
อืม
one for the player, two for the banker,
เฮ้ย
สอง
double draw.
เฮ้ยผีไปโอ้โห
โอ
โอ้
Player wins
โหแล้ว
้ยแม่
seven over two.
ลดแต้มกู
งเอ้ย
Congratulations to all winners.
โอ้ย
Betting time.
เอาไปแดงไปแดงไปแดงอีกทีนึงเบิ้ลเลยเบิ้ลไหลปิงปอง มาไหลปิงปองแล้ว
You're most welcome to stream lightning backwards side mall. Nice to see you.
ไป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  น้ำเงินย้ายย้ายโอ้เจเพิ่งมาเนี่ยผมจะจบที่ค่าย ฟ้าแล้วเนี่ยผมสายฟ้าเลยผมจบที่สายฟ้าไม่ย้ายแล้ว
And final seconds now.
เล่นสายฟ้ากันดีกว่า
Bets closed seven lightning cards. Highest multiplier is going to be ten X on a ten of spades.
เจบี มันต้องเป็นวันของเราเจ๊เจบีนี่คูณสิบมาเราได้คูณสิบอยู่แล้ว นี่เจ็ดมาครับผม
Nine for player and eight for the banker.
แปดไม่สู้
Player two has twenty-one. Congratulations, winners.
อะไรวะ เอาฟัดเอาหน่อยฟัด
Betting time.
ไปไปแดงเลย คิดเยอะไม่ได้ฮะห้องนี้
เออห้องนี้คิดเยอะไม่ได้ฮะ ไม่ตัดจริงมันคิดเยอะได้แหละแต่ว่ากลัวเพื่อนๆลงไม่ทัน
ใช่มัน จริงๆต้องคิดล่วงหน้าหน่อย
Last seconds now.
เร็วมากใช่ครับเร็ว เล่นเล่นแบบ
And bets are closed. We have seven lightning cards, highest multiplier ten X on five hearts and four spades.
ไม้เว้นไม้ก็ได้ ครับ
Good luck.
โอ้คูณสิบโอ้โหคูณสิบสองอัน
โอ้โหย เนี่ยขอเนี่ยขอสี่อะก็มาเป็นเก้าเนี่ยเฮ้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 ย
นี่สี่กับห้ามา นั่นนั่นนั่นมาเฮ้ยมามามาเฮ้ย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 
Player. Also for Hooper and the player side,
ยังไง
บอดไอ้บอด
for the banker,
ยังไง
บอด
extra card for the player.
ไอ้เหี้
อุ้ย
ย
Player is number four,
ไอ้เหี้ยอะไรจริง
เอี้ยแม่งมาก้าวหลัง
Betting.
สุดเลย
โอ้ยน้ำเงิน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 
เอาไปแดงต่อครับไปแดงต่อ อ้าว
น้ำเงินเอาแดงต่อเหรอ
อ้าวไปแดงไปแดง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเมื่อกี้คูณสิบแต่แบบโอ้
เมื่อกี้ได้คูณสิบแล้วว่า
โห
โอ้
Final seconds now.
ใช่ครับมันไม่ไม่ใช่จะง่ายครับเจบี
Now player has
แต่ว่าถ้าโดนก็แบบเมื่อกี้ก็โดนแล้วนะก็จาก สองพันกว่าเป็นสอง
Bets closed.
หมื่นกว่าน่ะ
Highest multiplier this time is going to be four X on Queen of Clubs and Queen of Diamonds.
รอบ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 ที่แล้ว อะ
Good luck.
มาฮะสี่ เจ็ด
Four for the player, bucket for the bank, also by the banker side, and that's the double draw.
เจ ผีไปเติมมาสองนั่นเห็นไหม น้ำเงิน
Player wins four over two. Congratulations, winners. Betting time.
ไปแล้วครับไปไหนต่อ
อ่าไปน้ำเงินต่อเลยไหนมังกรอะไรวะเนี่ย
หมายถึงอะไรอ่ะ
อ่าวกิจชานนท์ อ๋อ
Bets close six lightning cards, highest
อะไรอ่ะ
หมายถึง น่าจะเป็นคนที่แบบว่า
multiplier five X on nine of clubs, for diamonds.
แตกเยอะแล้วแบบไม่ พอหรือเปล่ายังเล่นต่อแล้วก็
Good luck.
เออ
หมด มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมถ้าเล่นได้ก็อย่าโลภนะ
เปิดมาหกครับ แปดครับ
Congratulations to the bank player
เก้าบอดไปดีบอดไปดีแต่แม่งไม่คูณเนี่ย
เออ
And betting time is over.
แม่งเอ้ย
Feel free to
น้ำเงินต่อเลยน้ำเงินต่อเลย
ไอตอนไอตอนเข้าไอ้
เออ เบิ้ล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 
ตอนเข้านี่ไม่เคยเลยนะไม่เคยได้คูณเลยโอ้ย
Last seconds now.
ใช่มันได้ก็ต้องพอสิครับผม
ใช่
ไหนล่ะไหนล่ะ
Bets close six seven lightning cards on the highest multiplier ten x on six of hearts.
เบิ้ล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 
Good luck.
คือ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียอย่างนี้คูณสิบครับ
บางบางทีคนเราเขา คิดว่านี่เฮ้ย
Lightning card for the player.
เฮ้ยมามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Four lightning cards
อุ้ยเหี้ยสอง
two for the player,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสบอส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บอดไปเ ฮ้ยเติมมาหน่อยเติมมา
Three for the bank, extra card for the player and extra card for the
หน่อย เฮ้ ยเฮ้ย
Make it
ไอ้
เฮีย
six. Congratulations,
แม่ง
โอ้โหไอ้คูณ
Pleasure gambling.
โอ
โอ้โห้
ย
แปดร้อย
เมื่อกี้คูณร้อย
มันคูณแปดร้อยพี่
เย้ย เออ
ไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งไม่แตก
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อนเฮียหัวใจจะวายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ไอ้ห่า
อู้คูณแปดร้อยเมื่อกี้แม่งไม่ออก
แล้วเมื่อกี้คูณแปดร้อยออกนะ
เออกรี๊ดเลย
Bets are closed six lightning cards, highest multiplier ten x on jack of spades.
อื ม
Good luck.
อะไรวะจั่วมาอะไรทำไมเก้าเนี่ยสัตว์เอ้ย้
โอ ย
Six for the player and six for the bank. This time your target six for the diamonds for the winners.
อืมคูณแปด ร้อยแบบสะดุ้ง ว่าไปนะเมื่อกี้ แปดร้อยอ่ะโหกี่บาทปะน่ะ
Betting time is yours, so please place your bets.
เสมอเห รอไป
You can welcome to stream Lightning cards as well.
ไปไปแดงเลยไปแดงไปแดง
Glad to see you joining us. How are you doing? And last few seconds now.
คูณแปดร้อยกะเอารวยทีเดียวเลยอ่ะ
เอ อ
Bets closed. Five lightning cards, highest multiplier ten x on seven of diamonds.
ไป
Good luck.
เอ้ย
เฮ้ยเจ็ดมา
เนี่ย เนี่ยขอหน้าเจ็ดกับหน้าหนึ่งก็พอเนี่ยอันเนี้ย ให้เป็นแปด
Three for player, seven for the bank, extra for player.
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่ะเฮีย
And player wins eight over seven.
โอ้ยกูเริ่มละทอแล้ว
Congratulations. Betting time.
ไปแดงเอ้ยขึ้นน้ำเงิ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 นเออสองต่อหนึ่งไป ถ้าได้ไม่ต่ำกว่าแปดหมื่นใช่ใช่ใช่เมื่อกี้อะโอ้โห
And final seconds.
ลุ้นจนเยี่ยวเล็ดแล้วเนี่ย
Bets closed. Four lightning cards, highest multiplier three x. Good luck.
เล่นบาร์สายฟ้าต้องทุนเยอะทุนเยอะครับผมถ้าจะเล่นตัวนี้ต้องทุนเยอะเพราะว่ามันคิดเพิ่มขึ้นนะ
ใช่
Nine for player, nine for the bank.
เราลงร้อยยี่สิบห้า
เก้า
Nine. Congratulations, winners.
เฮ้ยเสมอ
เฮ้ยเสมออีกแล้ว เสมออ่าเสมอย้ายสีย้ายสีไปแดงไปแดง
เพราะว่าเราลง
เดี๋ยวสักเดือนหน้ามาตามใหม่นะคะขอให้กำไรเป็นประโยชน์ก่อนค่ะ
ลงร้อยยี่สิบห้านะครับผม มันก็จะไปร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ย คือว่าต้องทุนเยอะกว่าปกตินิดนึงก็ไม่นิดอ่ะ
ใช่
ยิ่ง
มันมีประกันไงประกันเอาไปคูณไง่
ใช
เออแต่ถ้าได้ขึ้นมาก็แบบ
Close
ว้าวเลยอ่ะ
ใช่ก็
highest multiplier three X on a nine of diamonds.
โอ้
Good luck.
เสียงเสียงสวรรค์ไม่มาวะเนี่ยเสียงฟ้าผ่าไม่มา ไม่เป็นไร แปดครับ
I will be right eight for the bank, the bank naturally.
ยืนแปด สวย
อืม
Congratulations and yes.
เฮ้ยธรรมดาวะ ไม่ลุ้น
Betting time.
อ่าน้ำเงินต่อเลยน้ำเงินต่อเลย ไหลปิงปองไปเลย โอ้โห ชื่อกูจะขึ้นอย่างนั้นอยู่แล้ว
โดนคุมกำเนิดเลย
เฮีย
Betting time's over. Six lightning cards and highest multiplier will be eight X on seven
เฮ้ย
ฟึ่ม
spade and
เอ้ยเอามา
นั่นไงนั่นไง
เนี่ยขอเก้าตัวเดียวก็พอเนี่ย
เก้ามาไหม
เอ้
Lightning for the
แปดมา
ยเอ้ย
เอ้ยเจมีว่ะแต่ไม่ใช่ฝั่งเราโอ้
take and dealer banker for the bank. Naturally, congratulations to all winners.
ย
เอ้ยอะไรวะ
Betting time.
ไม่ใช่ฝั่งเราอ่าไปน้ำแดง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 ต่อเลย เออ
Betting time is over. This lightning card makes us five lightning cards and highest multiplier ten X on Ace of Spades.
อ่ามีคูณสิบ
เฮ้ยดีว่ะ
All best of luck and enjoy.
นี่ขอ A กับขอเจ็ดเนี่ยไม่ขอเยอะเลย ว่า
เอ้ยลดแต้มไปสวย
Seven player and white for the bank, extra card for the bank. This time is over six.
แปด โอ้ ยอะไรวะ
Congratulations to all winners. Enjoy your victory.
แต่แต่เราชนะนะ พี่
Betting time is available for free to place your bets.
เออไม่ค่อยเท่า ไหร่อ่าไปน้ำเงินต่อเลยไหลยาว
Time is over. Time for dealer change for the next lady.
อย่างงี้
เห็นไหมชนะแล้วไม่ดีใจไง
เออ
Hello, my name's Elena, and I will be your dealer for our next session.
มาสิบนาทีสุดท้ายครับผม กับค่ายสายฟ้านะฮะ
Let's have close the highest multipliers five X and Ace of Spades. Good luck.
เปิดมาเจ สี่ สิบ
I'm back for the players, and for the
เจ็ดเอาเก้าไหม
เจ็ดแปดหลังไหมโอ้ไม่
here.
ได้ว่ะ
And bank events, down a bucket compound winners.
ตัดขึ้นแล้ว อ่า
Betting time.
ไป น้ำเงินต่อเลยน้ำเงินต่อเลย น่าจะขึ้นหนึ่งสองสามไป เออ
เอาแต่มันจะบอกว่าคนชนะได้ เท่าไหร่
And that's the closed.
เออ
Highest multiplier is the next and eight o'clock and nine of spades.
นี่นี่แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้า
Good luck. Two for the player, three for the bank, extra card for the
สองเห รอ สี่
Extra card for the bank, and
แปดโอ
มันก็ยังจะไปเย้อะอยู่อีก
bank available for compound salary.
ไปเกิดเอาขึ้นแดงหรือเปล่าวะไปไปไปแดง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 นะครับ เบิ้ลเลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล คูณต้องมาคูณสิบต้องมา
คือวันนี้พาคนดูมาลุ้นระทึกนะไม่ใช่อะไร เรื่องเรื่องกำไรนี่ตัดทิ้งไปวันนี้โยนทิ้งแล้ว
เราจะเอาคูณฮะเราจะเอาคอนเทน ต์
That's closed. Highest multipliers five X and six o'clock. Good luck.
หก
Seven for the player, six for the multiplier,
โอ้ โห คูณสามแต่ไม่ได้
Player event, seven right, six, twelve and so
ใช่
ไปน้ำเงินเลยสามสองหนึ่งว่ะ เบิ้ลเลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เนี่ยสองร้อยห้าสิบนะฮะแล้วเราลงทั้งหมดประมาณ เอ่อสามร้อยเจ็ดสิบห้า ประกันร้อยยี่สิบ ห้า
Ten bets closed.